My Chuang D.D. มาแล้วครับสวัสดีครับท่านผู้ชมและผู้ติดตาม My Chuang D.D. ครับ วันนี้เช้าอีกหนึ่งวันที่ พามาดู ทุเรียนเล็ก ที่ปลูกใหม่มาดูความก้าวหน้าครับว่า เป็นยังไงบ้าง ที่เห็นอยู่นี่คือ แดงอินโดนะครับ แดงอินโด แดงอินโดก็ยังอยู่ในใช้ได้อยู่ครับ ไม่เฉาไม่เหี่ยวครับ เดือนหนึ่งละ ไม่ถึงเดือน ยังไม่ถึงเดือนดีครับ ยังอยู่ในสภาพโอเคอยู่ต้นเล็กครับ แพงอยู่นะครับในต้นนี้ แดงอินโด กลายเป็นแดงบ้านเนินแล้วครับ อยู่ที่บ้านเนินก็กลายเป็นแดงบ้านเนิน ก็มีทีท่าว่า จะโอเคอยู่นะครับ ใบก็ยังใช้ได้อยู่ โอเคครับผมเดี๋ยวพาไปดู อีกหนึ่งต้นครับ หมอนทอง ปีนี้ปลูกหมอนทองเพิ่มมาหนึ่งต้นครับ โอเคครับผม ครับมาดูหมอนทองอีกหนึ่งต้นครับผม หมอนทอง ปีนี้เพิ่มสมาชิกหมอนทองมาหนึ่งต้นครับ ยังอยู่ในสภาพที่ยังโอเคอยู่ครับ หมอนทอง เพิ่งจะ ออกยอดไปแล้วก็ ยอดเพิ่งจะ สมบูรณ์นะครับ ยังมีทีท่าว่าจะออกยอดอีก ก็สมบูรณ์ใช้ได้ทีเดียวครับผม ปลูกไม่มีอะไรบังเลยนะครับผม กลางแจ้งเลย โล่งๆเลยครับ ไม่มีอะไรบังไม่มีสแลมไม่มี อะไรใบ ก็จะเป็นอย่างนี้ครับใบก็เอาจอกเหลืองๆนิดนึงเพราะเจอแดดจัด เจอแดดจัด สภาพโอเค ปลูกมะละกอเป็นพี่เลี้ยงครับ ย้ายหลุม หักจากหลุมเก่าที่เคยปลูกไว้ดูฮะ หลุมนี้ ผ่านชีวิตทุเรียนมา2ต้นแล้วครับผม ต้นแรกก็คือเป็นพันหมอนทองครับซื้อมาต้นเล็กนิดเดียวครับช่วงทุเรียนแพง ต้นนิดเดียว150 บาท ต้นเล็กกว่ามะละกอที่ปลูกที่เห็นอยู่นี่ครับผม อีกต้นหนึ่ง ที่ ผ่านชีวิตไปแล้วเหมือนกันเสียชีวิตไปแล้วเหมือนกันครับคือทุเรียนหมอนทองเหมือนกันต้นกระโดงสองขา สองขายังไม่รอดเลยครับ สองขายังไม่รอดเลย เลยปลูกมะละกอซะเลยหลุมนี้ เลย ย้าย มาประมาณ เมตรกว่าๆกับ2 เมตร มาขุดหลุมใหม่ นะครับ ดูที่ จะเป็นยังไงแต่ดูแล้วสภาพยังโอเคอยู่ครับผม หลุมนี้ไม่รู้เป็นไงฮะอาจจะไม่ถูกโฉลก2ต้นไปแล้วฮะขนาด2ขายังตาย แต่มะละกอ งามเลยครับ ดูต่อไปยาวๆครับผมสนุกสนุก ปลูกทุเรียนก็ให้ลุ้นดี นะครับ ลุ้นดี ลุ้นว่าจะโตลุ้นว่าจะรอดลุ้นว่าจะตาย เพลินๆครับสนุกสนุก โอเคครับผม สั้นๆครับสำหรับเช้าวันนี้ คลิปนี้ขอบคุณสวัสดีครับ My Chuang D.D. ครับผม สวัสดีครับ